แรง ทน บรรทุกได้ 500 กิโล รุ่น SP-TT4 รถสามล้อไฟฟ้ากระบะบรรทุกยกดั๊มได้ รุ่น SP-TT4 1,500 วัตต์ ตัวช่วยคู่ใจสำหรับงานขนส่ง ที่ทั้งแรง ทั้งทน และใช้งานง่ายสุดๆ ขนาดรอบตัวรถ 100*290*132 เซนติเมตร กระบะใหญ่ 92*142*46 เซนติเมตร ยกดั๊มได้สะดวก มอเตอร์กำลังสูง 1,500 วัตต์ ขับเคลื่อนแรงเต็มสปีด วิ่งได้ไกล 35-40 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง แบตเตอรี่ 72 โวลต์ 20 แอมแปร์ ชาร์จเพียง 6-8 ชั่วโมง ยางขนาด 4.00 คูณ 12 แข็งแรง รองรับทุกสภาพถนน ระบบเบรกเท้า มั่นใจทุกการหยุด ความเร็วสูงสุด 35-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บรรทุกหนักได้ถึง 500 กิโลกรัม มาพร้อมจอดิจิตอล ไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเบรก และไฟเลี้ยวครบ เหมาะสำหรับงานเกษตร งานก่อสร้าง หรือธุรกิจที่ต้องการขนส่งของหนัก ใช้งานง่าย ประหยัดค่าใช้จ่าย ไม่ต้องใช้น้ำมัน งบประมาณ 30,000 มีทอน ปินสนใจสั่งซื้อกดลิงก์ใต้คลิป หรือใช้โค้ดที่ขึ้นบนหน้าจอค้นหาในแอป Shopee ได้เลย วาตี อย่าลืมนะ ต้องเป็นลิงก์และโค้ดจากเพจของเราเท่านั้นเพื่อให้มั่นใจว่าได้สินค้าตรงรุ่น SP-TT4 ตามที่นำเสนอ รีบสั่งก่อนของหมดนะครับ